สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องสวตเล่นเล่าเรื่องนะพี่น้อง พี่น้องวันนี้เราก็มาถึง ซีรีส์ที่ว่าด้วยกษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์นะฮะเรามาถึงกษัตริย์ จากองค์สุดท้ายแล้วนะพี่น้อง องค์ที่ สิบแปดเนาะ ถ้าองค์ที่สิบเก้าก็คือหมดแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ กษัตริย์องค์ที่สิบแปดเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ไหนชื่ออะไรเราจะมาดูด้วยกันพี่น้อง กษัตริย์องค์ที่สิบแปดนะก่อนที่จะหมดกษัตริย์องค์ที่สิบเก้าของยูดาห์นะฮะ คนยูดาห์เนี่ยณตอนนี้ จะเหลือแต่คนยูดาห์จริงๆนะฮะคนอิสราเอลเนี่ยคนยูดาห์ทางใต้เขายังมีอยู่แต่คนคนอิสราเอลทางเหนือที่เขา เขาอยู่ใน อิสราเอลที่เขาเรียกตัวเองว่าอิสราเอลนะนะเขาถูกกวาดต้องไปยังอัสซีเรียบ้างบาบิโลนบ้างแล้วไม่มีแล้วนะพี่น้อง แล้วก็ไม่มีกษัตริย์ปกครองอยู่แล้วนะณตอนนี้แต่ตอนนี้ที่ผมจะมาเล่าก็คือทางใต้นะนะ เออ กษัตริย์ ยูดาห์กษัตริย์แห่งยูดาห์เนาะหรือว่าเขาจะเรียกตัวของพวกเขาตอนหลังๆมาว่าพวกยิวนั่นนะ คำว่ายิวมาจากไหนก็คือมาจากพวกยูดาห์นี่แหละพี่น้อง โอเควันนี้เราจะมาดูกษัตริย์องค์ที่สิบแปดของยูดาห์นะพี่น้อง ที่มีชื่อว่า เยโฮยาคินนะเยโฮยาคิมนี่เป็นพ่อของเยโฮยาคินนะครับ หลังจากที่ พระราชา บาบิโลนที่มีชื่อว่าเนบูคัดเนสซาร์เนี่ย พาเยโฮยาคิมเนี่ย ไปยังบาบิโลนแล้ว พระองค์ท่านก็ได้ทรงตั้งเยโฮยาคินนะฮะ ซึ่งเป็น ปีตุลาว่างั้นปีตุลาหมายถึง อาผู้ชายนะพี่น้อง ก็คือลุงก็ได้นะเขาก็จะตั้ง ปีตุลา นะ ที่มีชื่อว่าเยโฮยาคินเนี่ยนะ เป็นพระราชาให้ปกครองคนยูดาห์นะฮะ โอเคพี่น้องเราจะมาศึกษา ดูจากพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะพี่น้อง เรื่องของ พระราชาเยโฮยาคินเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเราไปเปิดดูในสองพงศ์กษัตริย์นะฮะพี่น้องบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่แปดถึง ข้อที่สิบเจ็ด เราก็จะเห็นเรื่องราวของเยโฮยาคินนะพี่น้องแล้วก็ ถ้าเราไปดูในสองพงศาวดารบทที่สามสิบหก ข้อที่เก้าและสิบนะ ข้อหนึ่งเราก็จะเห็น ในนั้นด้วยนะฮะพี่น้องโอเควันนี้เราจะ ดูด้วยกันว่าเรื่องราวของเยโฮยาคินนั้นเป็นยังไงนะพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่ายังไง พระคัมภีร์บอกว่า เยโฮยาคินมีพระชนมายุ สิบแปดพรรษาเมื่อพระองค์ทรงเริ่มครอบครองพระองค์ทรงครอบครองในเยรูซาเล็มสามเดือน พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เนฮูชทาบุตรีของเอนาธาม ชาวเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าอีกแล้วพี่น้อง คราว คราวนั้น ข้าราชการของเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลน ยกขึ้นมาอย่าง กรุงเยรูซาเล็มล้อมกรุงเอาไว้ นะพี่น้อง และเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลน ได้เสด็จมาที่เมืองนั้นก็คือเยรูซาเล็มในขณะ ที่เมื่อข้าราชการของพระองค์ยังล้อมเมืองอยู่ และเยโฮยาคิม เยโฮยาคินพระราชาแห่งยูดาห์ทรงมอบพระองค์แก่ พระราชา แห่งบาบิโลน พระองค์เอง และพระมารดาของพระองค์และข้าราชการของพระองค์และเจ้านายของพระองค์และ ข้าราชสำนักของพระองค์ พระราชาแห่งบาบิโลนจับพระองค์ไปเป็นนักโทษในปีที่แปดแห่งรัชกาลของพระองค์ และ ได้ขนเอาทรัพย์สินในพระนิเวศของพระเจ้าและทรัพย์สินในราชสำนักพระราชวัง และทอเครื่องใช้ และทองคำ ซึ่งซาโลมอนพระราชาแห่งอิสราเอลได้ทรงสร้างไว้ในพระวิหารของพระเจ้า ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก่อนแล้วพระองค์ทรงกวาดชาวเยรูซาเล็มทั้งหมด และเจ้านายทั้งปวงและทแก้วทหารทั้งหมด ไป เป็นเชลย หนึ่งหมื่นคน มีช่างฝีมือและช่างเหล็กทั้งหมด ไม่มีผู้ใดเหลืออยู่นอกจากราษฎรที่จนที่สุดนะไม่มีผู้ใด เหลืออยู่นอกจากราษฎรที่จนที่สุดและ พระองค์นำเยโฮยาคินไปยังบาบิโลน ทั้งชนนี พระมเหสี ข้าราชสำนักของพระองค์ และผู้ครองช้างหัวหน้าของแผ่นดิน พระองค์ทรงจับไปเป็นเชลยยังกรุงเยรูซาเล็ม ถึงบาบิโลน และพระราชาแห่งบาบิโลนทรงนาม เฉลยมายังบาบิโลนคือทักแก้วทหาร ทั้งหมด เจ็ดพัน คน และช่างฝีมือช่างเหล็ก หนึ่งพัน ทุกคนแข็งแกร่งและเหมาะสำหรับการรบ และ พระราชาบาบิโลนได้ตั้ง มะทานิยาปิตุลา ของเยโฮยาคินเป็นพระราชาแทนพระองค์ ก็คือที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะพี่น้อง พระองค์ได้ทรงตั้งใครนะ มะทานิยาปิตุลาของ เยโฮยาคิมเยโฮยาคินเนี่ยเป็นพระราชาแทนพระองค์และเปลี่ยนพระนาง ว่าเซเดเคีย ก็คือณเวลานี้พี่น้องที่เราได้เห็นที่ผมได้อ่านไปก็คือว่า คนยูดาห์นะฮะ ถูกกวาดต้องไปยัง บาบิโลนนะฮะ ทำไมคนยูดาห์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นชนชาติของพระเจ้า ทำไมต้องพ่ายแพ้ให้กับ ศัตรูนะฮะทำไมต้อง ยอมพ่ายแพ้แล้วก็ถูกกวาดต้องไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะไปเป็นเฉลย เป็นเพราะอะไร ที่เราศึกษามาตั้งการมาตลอดก็คือที่เราเห็นก็คือว่า พระราชาแต่ละองค์ของคนยูดาห์เนี่ยส่วนมากก็ จะเป็นพระราชาที่ พระคัมภีร์บอกว่าเขาได้กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้อง เพราะการกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้านี่แหละพระเจ้าก็เลยเตือนนะพี่น้องเตือน โดยใช้ นะ อย่างเช่นว่าพระเจ้าเคยใช้ นาฮูมาประกาศฮาบากูมาประกาศเซฟัญญามาประกาศ เยเรมีมาประกาศ ว่าให้กลับเนื้อกลับตัวนะให้มีความจงรักภักดีกับพระเจ้า ให้มี การเชื่อฟังพระเจ้านะการนมัสการพระเจ้าที่ถูกวิธีนะถูกต้องตามที่พระเจ้าเคยบัญชาให้นะแต่พวกเขาก็ไม่กระทำ อย่างเช่นในวันนี้ที่เราได้เห็นเรื่องราวของ เยโฮยาคินเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เยเรมีก็ประกาศเอาไว้แล้วว่าพวกเขาจะต้องถูกกวาดต้อง ไปยังบาบิโลนในฐานะเป็นเฉลยศึกนะพี่น้อง ในพระธรรมเยเรมีถ้าเราไปดูในบทที่ยี่สิบสองของ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะพี่น้องผมจะอ่านให้ฟัง พระเจ้าเคยตรัสกับพวก ยูดาห์แล้วว่าอย่างอย่างไรนะพี่น้อง พระคัมภีร์บอกในเยเรมีบทที่ยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ว่า พระเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ตราบใดแม้ว่าโคนิยาราชบุตรของเยโฮยาคิม กษัตริย์แห่งยูดาห์บุเยโฮยาคิมก็คือเยโฮยาคิมที่ผมอ่าน อยู่ตอนณตอนนี้นะพี่น้อง กษัตริย์แห่งยูดาห์เป็นแหวนตราอยู่ที่มือขวาของเรา ถึงกระนั้นเราจะถอดออกเสีย โอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็น อะไรแหวน ตรานะแหวนตราที่อยู่ใน มือของเราถึงกระนั้นเราจะถอดออกเสีย ก็เพราะอะไรเนาะ เพราะว่าเขากระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าใช่ไหมพี่น้อง และ พระเจ้าบอกต่อไปว่ามอบเจ้าไว้ในมือของคนเหล่านั้นที่แสวงหาชีวิตของเจ้าก็หมายถึงว่าพระพระเจ้าจะมอบชีวิตของ เยโฮยาคิน ผู้แสวงหาชีวิตของเยโฮยาคินก็คือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนเนี่ยพี่น้อง และบอกต่อไปว่ายังไง ในมือของคนเหล่านั้น ซึ่งพวกเจ้ากลัว นะ คือว่าในมือของเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลนและในมือของคน เคลเดีย เราจะเหวี่ยงเจ้าและบรรดาผู้ คลอดเจ้าไปยัง อีกประเทศหนึ่ง พระเจ้าพูดชัดเจนมากพี่น้อง พระเจ้าใช้เยเรมีมาประกาศนะว่าคนยูดาห์นะฮะ ในเมื่อเจ้าทั้งหลายเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วนะ พวกเจ้าต้องประสบอะไรบ้างก็คืออย่างที่อ่านมานี่เลยพี่น้องก็คือถึงแม้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนแหวนตราที่อยู่ในมือของเราก็จริงแต่ว่าเราจะถอดออกเสียนะ และพระเจ้าบอกว่าเราจะเหวี่ยงพระเจ้าออกไปนะ อย่างประเทศ อื่นซึ่งไม่ใช่ประเทศที่พวกเจ้าได้เกิดนะฮะ และที่นั่นเจ้าจะตายที่นั่นโอ้โหพระเจ้าบอกชัดเจนเลยว่าในเมื่อเจ้าทั้งหลายเนี่ยกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของเราเนี่ย ไม่เชื่อฟังเรา เราจะเหวี่ยงเจ้าออกนะแล้วก็เขาจะตายที่นั่น ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดของ บทที่ยี่สิบสองในเยเรมีย์บอกต่อไปว่าแต่แต่แผ่นดินซึ่งเราเขาอาศัย อ่า แต่แผ่นดินซึ่งเขาอาลัยอยากจะกลับนั้นเขาจะไม่ได้กลับ ไปสู่ได้ก็คือว่าเขาจะไม่ได้กลับไปอีกก็คือว่าไปแล้วคือ ไปเลยคือไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับมาโดยเฉพาะรุ่งของ คนที่ ถูกกวาดต้องไปยังบาบิโลนเนี่ย จะมีน้อยคนมากที่จะได้กลับมานะพี่น้อง จะมีน้อยคนมากที่จะได้กลับมาไอ้คนที่ได้กลับมาก็เป็นคนที่เกิดใหม่ หรือถ้าไม่ใช่คนที่เกิดใหม่ หลานถูกกวาดต้องไปยังบาบิโลนแล้วก็คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ณตอนนี้จนกระทั่งอีกเจ็ดสิบปีหลังนะ ที่ไปอยู่ในบาบิโลนเนี่ยกลับมายังเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ เชื่อฟังพระเจ้าส่วนมากจะเป็นผู้เผยพระวจนะ ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า อย่างพวกดาเนียลนะ พวกเยเรมี พวกฮาบากุพวกนารุพวกเนี้ย พวกเขาจะได้กลับมา พวกเขาจะได้กลับมายังแผ่นดินของเขาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะพวกเขา มีความยำเกรงในพระเจ้านะ พระคัมภีร์บอกต่อไปว่า ยี่สิบแปดของเยเรมีบทที่ยี่สิบสองว่า โคนิยาชายผู้นี้เป็นหม้อที่ดูถูกหมิ่นและแตะหรือ เป็นภาชนะที่ไม่มีใครชอบหรือ ทำไมตัวเขาและ ลูกของเขาจึงถูกเหวี่ยงและ ถูกโยน เข้าในแผ่นดินซึ่งเขาทั้งหลายไม่รู้จัก โอ้แผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดินเอ๋ยนะฮะพูดถึงสามครั้งและเยเรมีประกาศนะ จงฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า จงเขียนลงว่าชายคน นี้ ไม่มีบุตร เป็นชายซึ่งไม่มีความสำเร็จ ในชั่วชีวิตของเขา เพราะไม่มีลูก ของเขาสักคนหนึ่งที่ จะสำเร็จ ในการประทับบนพระที่นั่งของดาวิด และการปกครองในยูดาห์อีก คือตอนนี้ที่ผมได้อ่านไปจากเยเรมีบทที่ยี่สิบสอง ที่เราได้เห็นก็คือว่า เยเรมีกำลังประกาศนะฮะประกาศถึง เยโฮยาคิน กระทั่งตระกูลของเขาเนี่ยนะ พวกเขา เพราะนะฮะกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้น ทั้งตระกูลของ เยโฮยาคิน ไม่ได้มีโอกาสนะที่ได้กลับมายัง เยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ ถูกกวาดต้องไปยังบาบิโลนนะฮะส่วนมากก็ ไปเสียชีวิตอยู่ในต่างแดนนะพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น ที่จริงเนี่ย หากว่านะ พระองค์ท่านก็คือเยโฮยาคินเนี่ยเขาดีสักนิดหนึ่งนะฮะ เขาก็อาจจะไม่ถึง กระทั่งว่านะฮะ จะต้องถูกกวาดต้องไปยังบาบิโลนนะฮะเขาจะได้ไม่ จะไม่ได้เห็น เหตุการณ์ร้ายๆก็ได้อย่างที่ เฮเซคียาเนี่ย เฮเซคียาก็คือเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์ที่ดีนะพี่น้องในแปดพระองค์เนี่ยแกเป็นองค์สุดท้ายที่ พระเจ้าถือว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ในเมื่อพระเจ้าทรงรับเฮเซคียา นะซึ่ง เป็นผู้ที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าได้ทรงให้เฮเซคียาเนี่ย ไม่ได้ประสบกับการที่จะต้องถูกกวาดต้องไปยัง อียิปต์ นะฮะหรืออัสซีเรียหรือซีเรียหรือบาบิโลน แต่พระเจ้าได้ทรงให้เฮเซคียเนี่ยรอดหลับไปก่อนนะที่จะ ดวงตาของเขาจะได้เห็นความพ่ายแพ้นะการล้มเหลว ของอาณาจักร อิสราเอลซึ่งมี ซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็น ประชากรของพระเจ้าครับพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นความแตกต่างนะกับคนที่เชื่อฟังพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า คนที่กระทำสิ่งที่ดีกับคนที่กระทำสิ่งที่ไม่ดี เราได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะพี่น้อง เยโฮยาคิมซึ่งเป็น พระราชบิดาของเยโฮยาคินก็เป็นคนที่ กระทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ทั้งเยโฮยาคินและเยโฮยา คิมนะฮะ ก็ถูก กวาดต้องไปยังบาบิโลนนะไปเป็น เฉลยศึกในบ้านเมืองของคุณโอ้โหพี่น้อง เราแค่เราบอกว่าเราเราตกไปเป็นเฉลยศึกเราก็ จินตนาแบบสภาพได้เลยว่าไม่ว่าไหมพี่น้องก็คือว่าการไปเฉลยศึกเนี่ย เรารู้เลยว่าเราไม่มี เสรีภาพนะในการใช้ชีวิตในการ จะทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่น้อง เราต้องอยู่ในกฎระเบียบของเขาเท่านั้นนะพี่น้อง ถ้าเขาให้กินอะไรก็ต้องกินอันนั้นนะพี่น้องคือว่าเราจะไม่มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะฮะ เราจะ มีแต่ความ ทุกข์โศกนะฮะแล้วก็กังวลกังวายนะฮะไม่มีความสุขความชื่นชมยินดีหรอกนะพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น เมื่อกษัตริย์ เยโฮยาคิม และก็กษัตริย์เยโฮยาคินนะฮะ กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า ทั้งสองพระองค์ก็ถูกกวาดต้อง ไปยังบาบิโลนและ เมื่อพระราชาบาบิโลนเนี่ยแกได้กวาดต้อง เยโฮยาคินเนี่ย ไปยังบาบิโลนแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงแต่งตั้ง นะฮะ ลุงของเยโฮยาคินใช่ไหมฮะ ให้เป็นพระราชาแทนเยโฮยาคิน ลุงของเยโฮยาคินหรือ เขาเรียกว่า น้านะฮะ ของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่าเซเดเคียนะแกก็ได้แต่ตั้ง ให้เป็นผู้ดูแลยูดาห์แทน เยโฮยาคินนะ แล้วก็ สัปดาห์หน้านะพี่น้องโอกาสหน้าเราจะมาดูเรื่องของเซเดเคีย เซเดเคียถ้าท่านที่รู้ว่า ราชอาณาจักรของตนเนี่ย อ่อนแอนะพี่น้องพอแกได้ขึ้นมาปกครองแกก็ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าประการในสุดท้ายก็ เซเดเคียนะฮะ ถูกกวาดต้องไปยัง บาบิโลนเช่นเดียวกันอันนี้คือเรื่องของสัปดาห์หน้าที่จะมาเล่ากันนะพี่น้อง สัปดาห์หน้านี่ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจนะพี่น้องพี่น้องคนใดที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วนะฮะพี่น้องกดติดตามไว้ได้ได้เลยนะพี่น้อง เพราะว่าสัปดาห์หน้าเป็น กษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์แล้วนะพี่น้อง แล้วก็ถ้าจบเรื่องซีรีส์ของ พระราชาแห่งอิสราเอลและยูดาห์เสร็จแล้วผมคิดว่า ผมมีอยู่นะพี่น้องซีรีส์ที่จะมาเล่า ให้กับพี่น้องฟังในโอกาสต่อๆไปเป็นเต้นกว่านี้นะพี่น้อง พี่น้องคนไหนที่เข้ามาดูและบังเอิญไปเจอนะฮะช่องของผมกดติดตามไว้ได้นะพี่น้อง กด แชร์ได้นะพี่น้องกดแชร์ได้หรือว่ามีอะไรที่จะ ติดเตียมมาก็ติดเตียมมาได้พี่น้องเพื่อที่จะมา เป็นการที่จะได้ทำให้ผมเนี่ยจะพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นนะพี่น้องโอเควันนี้ที่เรามาดูกันก็คือ เกี่ยวกับ เยโฮยาคินเนาะเยโฮยาคินก็พอแกได้ขึ้นมาปกครองแกก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า แม้นะเยเรมีนะผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะมาตักเตือนว่ากล่าวแล้วก็จิต ตามนะฮะแต่ก็ ไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวไม่กลับมา เชื่อฟังพระเจ้าประการในสุดท้ายก็ได้ถูกกวาดต้องไปอย่างบาบิโลนอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น นะ โอเคสุดท้ายนี้พี่น้องเราจะมาอธิษฐานฝากทุกเรื่องกับพระเจ้าด้วยกันสักครู่หนึ่งพี่น้อง พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาส ได้มาเล่าเรื่องของ กษัตริย์เยโฮยาคิน พระเจ้าเราได้เห็นว่า ใครก็ตามที่ ได้ขึ้นมาปกครองได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ พอได้ขึ้นมาเป็นผู้นำได้ขึ้นมาปกครอง เมื่อเขาได้กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น เราได้เห็นถึงการล้มเหลวและความพ่ายแพ้ในชีวิตของพวกเขาในแต่ละคน และพระเจ้าผู้ใดที่ขึ้นมาปกครองแล้วได้แสวงหาพระเจ้ากระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น เราได้เห็นว่าพระองค์นั้นได้ทรงโปรดอวยพระพรพวกเขาอย่างมาก และพวกเขาได้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับกษัตริย์องค์ต่างๆในกระทั่งอิสราเอลและยูดาห์ที่ข้าพงได้เล่ามาตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าและโอกาสหน้าสัปดาห์หน้าก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแล้วที่ข้าพเจ้าจะมาเล่าเรื่องของกษัตริย์ของยูดาห์องค์สุดท้าย ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานให้ข้าพระองค์ที่จะมีเรี่ยวแรงและกำลังที่มาจากพระองค์ต่อไป และซีรีส์ต่อๆไปที่ข้าพระองค์จะทำขึ้นนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดดลใจ และนางข้าพระองค์ต่อไปเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟัง และก็จะเป็นพระพรแก่เขาและข้าพระองค์เองก็จะได้รับพระพรมากยิ่งขึ้นด้วยข้าแต่พระเจ้าสำหรับในโอกาสครั้งนี้ขอบพระคุณพระองค์และฝากทุกสิ่งทุกอย่างกับพระองค์ขออธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ